สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ จากช่องโชคกมลนะครับ สวัสดีช่วงตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นนะครับ ผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆทุกคนรับชมนะครับ เพราะว่าตอนเย็นนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลงนี่ลุยข้าวเลยนี่ครับ นี่ครับ แปลงข้าวแปลงนี่นะครับ มีแต่หญ้า หญ้าหยังครับ บ้านผมเอิ้นผักอีหินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนเราปักดำใหม่ๆนะครับ แปลงนี้สวยงามมากเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี่ดูไม่ได้นะครับ ทุกคน นี่ครับ เหตุผลนะครับ เป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นต้นข้าวบ่ครับ นี่ครับ ต้นข้าว ปัจจุบันนะครับ ต้นข้าวเรานี่ เราดำก่อนผมนะครับ นี่เป็นข้าว กข ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนเพิ่นปักดำนะครับ กล้าเพิ่นครบ 1 เดือน เหมือนกันกับข้าวเจ้าของผมนะครับ ดูครับ ปัญหาเกิดจากใส่ปุ๋ยนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ มาถามผมว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดข้าวงามนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใส่แต่ปุ๋ยยูเรียนะครับ เท่านั้นนะครับ ยูเรีย นี่คือยูเรียนะครับ ยูเรียก็มีหลายสูตรนะครับ สูตรที่ผมใส่ก็คือที่ผมบอกไปในคลิปนะครับ 4600 นะครับ ผมใส่ แต่ว่ามีข้อเสียก็คือว่าใส่น้ำหน่อยครับ ผลเสียของน้ำหน่อยจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ ใส่ใหม่ๆ ข้าวจะเขียวงามเลยภายใน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ พอเริ่มเขียวแล้วนะครับ ข้าวมันกินปุ๋ยอิ่มแล้วนะครับ คือกันกับคนนี่ครับ เวลาคนกินข้าวอิ่มนะครับ มันก็จะออกทางเก่านะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ มันกินอิ่มโตแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นกินใบนะครับ กินใบตายนี่ครับ สาเหตุคือนาข้าวแปลงนี่ เราใส่น้ำหน่อยครับ น้ำหน่อย ใส่ปุ๋ยหลาย ปุ๋ยเยอะมากเกินไป มันก็เลยเหลือต้นเดียว เหลือสองต้น สามต้นนี่ครับ ผมก็เลยกำชับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผู้ใดนาข้าวใส่ปุ๋ย อย่าใส่น้ำเยอะนะครับ ทุกคน นี่ครับ น้ำเยอะ ไม่ใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยนาข้าวน้ำเยอะดีที่สุด นี่มันตายนะครับ มันตายลงแล้วมันก็เกิดหญ้านะครับ ที่จริงน้ำหลายครับ น้ำเพียงครึ่งแข้งนะครับ สาเหตุก็คือใส่น้ำน้อย ใส่ปุ๋ยหลายครับ ตามจริงครับ ข้าวผมเดือนปลายนี่ ผมใส่สามครั้งหมดเด้อครับ นี่ครับ 1 ไร่ผมใส่รอบละ 10 กิโลพอนะครับ รอบสองไปซ้ำตรงที่มันบ่เขียว ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ยังบ่เขียวผมไปหว่านซ้ำอีก 5 โล ผมใส่ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดเจอข้าวบ่งามนะครับ อันนี้เพิ่งข้าวฟื้นนะครับ ฟื้นจากข้าวตาย ตายมันก็เหลือต้นเดียว เห็นไหมครับ นี่ปักดำ ไถอย่างดีครับ นาปักดำอย่างดี ก็บ่แตกต่างกับข้าวหว่านครับ หญ้าอันนี้นะครับ ผักอีหิน เอาไว้หลายเดือน ก็ยิ่งกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยก็ยิ่งงาม มีทางเดียวนะครับทุกคน จ้างแรงงานมาถอนนะครับ ถอน นี่ครับ ถอนครับ เห็นบ่ ถอนกะลามกับไม่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ผมถอนนี่ ทางเดียวคือถอนเลย ถอนอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ถอนมันก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ ส่วนมากมันจะขาดแบบนี้นะครับ ผักอีหิน นี่ครับ ถ้าเราใส่น้ำหลายนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยหน่อยลดลง หรือว่าเรามาหยอดใส่ซ้ำสองเทื่อ ข้าวก็จะท่วมหญ้านะครับ เฮ็ดให้หญ้าขึ้นช้ามากเลยนะครับทุกคน นี่ผลสุดท้ายข้าวก็จะงามนะครับ นาน้ำหลายนะครับ มีแต่ผลดีนะครับ บ่มีผลเสีย นี่ครับ คือการใส่ปุ๋ยหลาย เฮ็ดให้ข้าวนะครับ หยุดชะงัก เห็นปะครับ หยุดชะงักแล้วเกิดหญ้าแล้วครับ ปัญหา นี่ครับ ย่างลุยให้เพื่อนๆดูนะครับทุกคนนะครับ นี่พาชม นาผักอีหิน เยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับ นี่คือการทำเกษตรนะครับ แบบขาดทุน ผมคิดว่านะ ข้าวได้ไม่กี่กระสอบนะครับ มีทางเดียวคือจ้างแรงงานมาถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่นะครับ คันช้านะครับ ต้นข้าวมันก็จะแก่เต็มที่แล้ว มันก็จะหมดอายุแตกกอนะครับ เพราะว่ามันแก่แล้วอาจจะบ่แตกกอนะครับ ไม่แตกกอนะครับ มันก็จะสิ้นสุดส่ำนี้ครับ ออกพรรษามันก็จะกลมแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้งาม นี่ตามปกตินะครับ มันก็จะสูงเท่าๆกันกับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะแบบนี้นะครับ นี่ แต่ข้างในดูไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่คือนาข้าวนะครับ ใครเจอนาข้าวแบบนี้นะครับ ก็มีทางแก้นะครับ ก็คือรีบถอนหญ้าแล้วก็หว่านปุ๋ยใหม่ อาจจะขึ้นนะครับ นี่เป็นกอขอสูงนะครับ ไม่ใช่กอขอเตี้ยนะครับ นี่ครับ ตรงใดที่ปุ๋ยบ่กินนะครับ ก็งามอยู่นะครับ ทุกคน นี่ครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ประมาณช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ ทุกคน หรือเวลา 17 นาฬิกานะครับ หน้าแปลงนี้นะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตอนที่ปุ๋ยขึ้นกินนะครับ ขึ้นกินใบ แล้วข้าวก็ตาย นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ก็ตอนเช้านะครับ ผมจะลงคลิปใหม่ๆ ทุกวันนะครับ นี่ครับ ก้อนเมฆฝนกำลังจะครึ้มมาอีกก้อนนะครับ ก็มีแต่รอบคันนานะครับ ที่ข้าวงามแต่กอดีนะครับ ดีนะครับที่น้ำคลองมา ข้าวก็เลยขึ้น ถ้าไม่มีน้ำคลองนะครับ ทุกคน ตายเยอะกว่านี้ นี่คือผลเสียจากการใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ การใส่ปุ๋ยเยอะไม่ดีนะครับ ทุกคน เวลาใส่เยอะก็ยิ่งงาม ไม่ใช่นะครับ คิดผิดแล้วครับ ใส่ปุ๋ยหลาย คันข้าวแก่ๆ นะครับ ใส่หลายมันก็ยังขึ้นกินใบเหมือนเดิมนะครับ ทางที่ดี ทยอยใส่ ใส่ทีละน้อยๆ นะครับ ทุกคน ห้ามใส่เยอะนะครับ คันใส่แล้วอีก 2 อาทิตย์ ค่อยใส่ใหม่นะครับ ใส่ตรงที่มันไม่เขียว ตรงไหนที่มันเขียวแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ครับ นาใครเกิดหญ้าแบบนี้ วิธีแก้ก็คือถอนหญ้านะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยใหม่ เอายูเรียนะครับ มาใส่เลยนะครับ เพราะว่ายูเรียนี่แตกกอดี เขียวเร็วนะครับ ต้นข้าวได้กินเร็วด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ แปลงเดียวกันนะครับ ใส่ปุ๋ยวันเดียวกัน แล้วก็น้ำเยอะกว่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ